ในพระธรรมโรมนะบทที่8ข้อ28ถึง29เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ทุกอย่าง ร่วมกันแล้วก็ส่งผลดีก่อเกิดผลดีก็คือส่งผลดี แก่คนที่รักพระเจ้า ผู้ใดล่ะฮักพระเจ้า อยู่นี่ก็ฮักพระเจ้าเบิดแม่นบ่เฮาจะมาหาพระเจ้าแม่นบ่ คือแก่คนทั้งหลายที่นั่งจะเกาะจะแกะอยู่เนี่ย
เซเว่น
ที่พระองค์ทรงเรียก
มันอยู่นี่
นะคะเรียกมา
เอามาฝาก
พระเจ้าบอกในพระคำข้อหนึ่งว่าพวกเจ้านะไม่ได้เลือกเราก่อนนะเราต่างหากเลือกเจ้า แล้วเจ้าก็ตอบสนอง say yes กับเรา เราก็เลยได้มา คือคนทั้งหลายที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกมา ตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องพระเจ้ามีพระประสงค์ ที่ดีเลิศไว้ในชีวิตของเรา เราอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะแต่ให้เชื่อว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนฟังดีนะเรื่องนี้ ว่าให้เราเป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ พี่น้องรู้ไหมพระเจ้าเลือกเราไว้ก่อนในพระธรรมข้อหนึ่งบอกว่าก่อนจะสร้างโลกใบนี้ให้เราอยู่ด้วย อัศจรรย์ไหม ความหมายคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยพระเจ้ากำหนดชีวิตไว้แล้วว่าใครจะมาเกิดในโลกตอนไหนเกิดที่ไหนเมื่อไหร่เกิดเป็นลูกของใครแล้วเมื่อไหร่จะ
เอามานี่
นำเรามารู้จักพระเจ้าพระผู้สร้าง เข้าใจไหม
ชั้นล่าง
แล้วพระองค์กำหนดไว้ก่อนที่จะมาให้เราเกิดแล้วว่าพระองค์มองล่วงหน้าไปถึงสวรรค์เลยนะพี่น้อง ว่าอยู่ในสวรรค์เนี่ยพระองค์จะอยู่กับเราอย่างไร พระองค์อยากเห็นเราเป็นแบบไหนมีสง่าราศีอย่างไรมีบ้าน มีบำเหน็จรางวัลอย่างไรในสวรรค์พระองค์กำหนดไว้แล้ว เขียนพินัยกรรมไว้ล่วงหน้า แต่ว่าไผมันสิมาเอาหรือเปล่าแค่นั้นคือกำหนดไว้แล้วนะ เนี่ยพระองค์ไว้กำหนดไว้ก่อนว่าเราจะเป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์พี่น้องข้อพระคำนี้ล้ำลึกมาก พระบุตรของพระองค์คือพระเยซู รู้ไหม ตอนที่ พระเจ้าสามพระภาค พระบิดา และก็ พระบุตรซึ่งตอนนั้นไม่ได้มีรูปร่างเป็นมนุษย์นะเป็นพระวจนะของพระเจ้า และมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สามพระภาค ช่วยกันสร้างมนุษย์ขึ้นมา อย่างอื่นนะพระองค์พูดออกไปว่าจงเกิดแสงสว่างจงเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ฟึบขึ้นมาตามคำพูดของพระเจ้า คำพูดคือพระวจนะหรือพระเยซูแล้วพระวิญญาณเนรมิต ขึ้นมา แต่มีมนุษย์ เป็นเพียงสิ่งเดียวที่พระเจ้าบอกว่ามา มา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  หลังจากสร้างโลกไว้แล้วเรียบร้อยมาเราจะมาสร้างมนุษย์ตามพระฉายของเรา พระฉายของพระเจ้าคือมนุษย์เลยเป็นสิ่งเดียวที่มีลักษณะเหมือนพระเจ้า มีวิญญาณที่มาจากพระเจ้า มีสติปัญญาคิดสร้างสรรค์ มีความรู้สึกว่าฉันต้องสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้มีความรู้สึก เขาเรียกความคิดสร้างสรรค์ มนุษย์ก็เลยสร้างคอมพิวเตอร์สร้างไอ้นั่นไอ้นี่มาใช่ไหม นี่ลักษณะเหมือนพระเจ้าที่สำคัญคือมีวิญญาณของพระเจ้านั่นเอง นะมีวิญญาณของพระเจ้า และ ให้เราทั้งหลายเนี่ยพระองค์เลือกมาและพระองค์มองล่วงหน้าว่าเราทุกคนจะต้องไปเป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ รู้ไหมพระเจ้าให้ความกระจ่างนะเข้าใจ ตอนที่พระเจ้าสร้างอาดัมอ่ะ ที่จะปั้นอาดัมจากดินว่าให้มีรูปร่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พระเจ้า นึกถึงพระเยซูแล้ว ว่านี่นะ พระเยซูเนี่ยพระบุตรองค์เดียวเนี่ย ตอนไปเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย พระเยซูอยากมีรูปร่างเหมือนยังไงอ่ะอยากมีรูปร่างแบบไหนให้เราสร้างอาดัมเอวาให้มีรูปร่างแบบนี้ ก็คือรูปร่างเป็นคนน่ะเป็นมนุษย์อ่ะ หมายความว่าพระเจ้าวางแผนล่วงหน้าเข้าใจไหมพี่น้องถ้าพี่น้องเข้าใจจุดนี้มันจะเป็นอะไรที่ถึงบางอ้อ นะ พระเจ้าน่ะอยากมีรูปร่างเหมือนเราอ่ะ พระองค์ก็เลยสร้างมนุษย์เป็นแบบนี้ แล้วเมื่อพระเยซูเสด็จมาจากสวรรค์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว เป็นพระวจนะอยู่ดีๆแต่ลงมาอยู่ในเกิดเป็นมนุษย์หน้าตาเหมือนพวกเรา ใช่ไหมไม่ใช่เหมือนอย่างอื่นเหมือนเรา แล้วตอนแรกพระองค์ก็มีรูปร่างเหมือนเราเจ็บเป็น หิวเป็นใช่ไหม แต่เมื่อพระองค์ทนทุกข์ทรมาน ตายไถ่บาปและฟื้นจากตาย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์กับพระบิดาพากันชุบ พระเยซูให้ฟื้นจากตาย ฟื้นจากตายเนี่ยยังคงเป็นมนุษย์อยู่นะหมายถึงว่าเป็นรูปร่างเหมือนมนุษย์ไม่ใช่รูปร่างแบบอื่น เป็นรูปร่างเหมือนมนุษย์แต่ว่ามีสง่าราศีแล้ว ร่างกายนี้เป็นร่างกายทิพย์ละ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายอยู่ยงคงกระพันแล้วพระเยซูก็เสด็จขึ้นสวรรค์ตัวเป็นๆในรูปร่างนั้นแล้วไปอยู่ในสวรรค์ในรูปร่างนั้นแบบมีสง่าราศีกว่าตอนอยู่ในโลกด้วย พอขึ้นสวรรค์พระเจ้าประทานให้พระเยซูมีสง่าราศีหล่อกว่าทูตสวรรค์ทั้งมวล นะแล้วพระเจ้าบอกว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ย พระเจ้าได้เลือกเรามาตั้งแต่ก่อน สร้างโลกกำหนดว่าสักวันหนึ่งเราจะมาเชื่อพระเจ้า และกำหนดว่า อยากให้เราเนี่ยขึ้นไปอยู่ในสวรรค์กับพระเยซู แล้วก็มีสง่าราศีกับพระเยซูด้วย เราอาจจะไม่ได้ผ่องเหมือนพระเยซูแต่ว่าเราจะคล้ายๆพระเยซูคือมีกายทิพย์เหมือนกัน ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ตายนะเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเป็นกำลังใจให้เราไหมพี่น้อง ที่ว่าไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนในโลกนี้เราต้องไปสวรรค์ให้ได้ต้องกอดพระเยซูไว้แล้วพี่น้องในสวรรค์นี่สง่าราศีเรามันจะไม่เท่ากันด้วยนะ ถ้าเราดำเนินชีวิต บริสุทธิ์ในโลกนี้พยายามกลับใจจากความบาป ดำเนินชีวิต ในทางที่ถูกต้องของพระเจ้า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ รักพระเจ้า เชื่อฟังพระวิญญาณ ที่เราเขาเรียกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอย่างนี้เนาะ มีผลพระวิญญาณทั้ง9อะไรเงี้ยค่ะ เมื่อเราไปอยู่ในสวรรค์เนี่ยเราจะมีสง่าราศี มากกว่าคนที่เขาอาจจะไม่ได้ ดำเนินชีวิตแบบนี้นะแต่ก็ไปสวรรค์เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่มีสง่าราศีใกล้เคียงพระเยซูเขาอาจจะอยู่ขอบสวรรค์ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีสง่าราศีเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องจริงๆพระเจ้าอยากให้ทุกคนมีสง่าราศีกับ แบบเดียวคล้ายๆกับพระเยซูเพื่อที่พระบุตร จะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก พระเจ้าพระเยซูไถ่บาปให้มนุษย์ทั้งโลก เกิดอะไรขึ้นถ้าพระเยซูตอนนี้อยู่ในสวรรค์ด้วยร่างกายมีสง่าราศีแต่พอวันถึงวันพิพากษาวันสิ้นโลก บ่มีผู้ใด ได้ขึ้นสวรรค์จักคนสมมติว่า สวรรค์ก็เลยไม่มี พี่น้องจำนวนมาก รู้ไหมในสวรรค์เนี่ยนอกจากเราจะเรียกพระเยซูว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมพระเยซูยังมีตำแหน่งพี่ชายคนโต ในสวรรค์จะไม่มีการแต่งงานคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ยขึ้นไปจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์เราจะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องและเป็นน้องของพระเยซู จะไม่มีเพศไม่เหมือนเราจะไม่มีเพศเลยเราจะเป็นคล้ายๆทูตสวรรค์แล้วมีความรักแบบพี่แบบน้องไม่มีความรักแบบเพศสัมพันธ์และทุกคนก็จะเป็นตำแหน่งน้องของพระเยซู พี่น้องก็คือน้องนั่นแหละ โดยมีพระเยซูเป็นบุตรหัวปี แล้วพระเยซูเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆพระองค์เกิดอะไรขึ้นถ้ามนุษย์ขึ้นสวรรค์ รอไอ้ 99% ไปอยู่ขอบสวรรค์หมดเลยเพราะว่าไม่มีสง่าราศี แต่พระเยซูอยู่ที่ เขาเรียก อะไรนะบัลลังก์อยู่ในเมืองหลวงใช่ไหมมีคนน้อยมากที่มีสง่าราศีแล้วไปอยู่ใกล้ๆพระเยซูพระเยซูก็เลยโอ้ยอุตส่าห์ไปตายไถ่บาปมาได้แค่นี้บอกว่าดิ <laughs> ได้มาอยู่นำเฮาแค่นี้บ่ พระเจ้าอยากให้เราไปอยู่ใกล้ๆ พระเจ้านะ พระเจ้าอยากให้มนุษย์ทุกคนได้ไปอยู่ใกล้ๆ พระองค์นะ มีสง่าราศีเหมือนพระองค์นะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราทุกคนว่า การตีสอนก็คือเพื่อให้เราได้มีสง่าราศี ในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ 12 บอกว่า ผู้ที่ถูกตีสอนน่ะ ให้รู้เลยว่าพระเจ้ารัก พระเจ้านับว่าเราเป็นลูก ถ้าพระองค์ไม่นับว่าเราเป็นลูก พระองค์จะไม่ตีสอน ปล่อยเราไปเลยค่ะ มันสิไปทางใดก็ไป แต่ถ้าเราถูกตีสอนเพื่อให้กลับมาหาพระเจ้าหรือกลับใจจากความบาป พระเจ้ารักมาก อยากให้เราไปอยู่ใกล้ๆ พระเยซู โอเคไหม ในสวรรค์